สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า FC นะคะ แล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจ จ้า วันนี้นะคะพัดมาอยู่ที่อำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถคันที่พัดรีวิวคันนี้นะคะ ไปส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดระนองถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ารถรุ่นนี้จำนวนจำกัดแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น model year 2024 นะคะ รุ่น Ultra เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะคะ ลูกค้าที่สนใจโปรดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด เน้นๆหลักแสนนะคะ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% ออกรถฟรีดาวน์ อยากได้โปรไหนจัดให้ตามใจนะคะ พร้อมชุดแต่งทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าลูกค้านะคะท่านนี้นะคะ ได้รับทั้งส่วนลดด้วยและชุดแต่งแบบที่ต้องการนะคะ จะเป็นชุดแต่งแบบไหนมาดูกันจ้า เริ่มกันที่ตัวนี้นะคะ ตัวหนังสือ Mitsubishi ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือสีโครเมียมนะคะ ให้ตัดกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำในส่วนของสเกิร์ตตัวนี้นะคะ จะเป็นสเกิร์ตทรงวิชั่นนะคะ ลูกค้าเลือกมาอยากได้ทรงวิชั่น พัดก็จัดแต่งไปเลยจ้า ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อดำเงาแบบมีหมุด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบเซ็ตดำเงานะคะ เราก็จัดแต่งตามใจลูกค้าไปเลย ในส่วนล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เราก็แต่งตามใจให้กับลูกค้า และในส่วนของครอบเบ้ามือเปิดตัวนี้จะเป็นครอบเบ้าแบบดำเงานะคะ กันสาดทรงสปอร์ตเราติดตั้งให้ทั้ง 4 ประตูเลยนะคะ และมาดูในส่วนของด้านหลังตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะคะ Outlander รุ่น Hunter ขายาวนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเบรกให้แล้วก็ไฟถอยให้ด้วยนะคะ ลูกค้า request อยากได้แบบไหนเราก็แต่งตามใจให้กับลูกค้านะคะ จะพาไปชมนะคะ รอบๆคันของเจ้า Ultra เกียร์ออโต้ model year 2024 นะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารถมีจำนวนจำกัดลูกค้ารีบทักเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรไปดูกันจ้า อยากได้แบบไหนจัดให้ไม่เคยขัดนะคะ ตรงปกตรงใจต้องมิตซูจริงใจที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยากได้โปรแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิตซูรุ่นไหน สามารถทักมาคุยกับพัดได้เลยนะคะ แล้วก็พัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างไว้ให้หรือโทรหาพัดที่เบอร์ 0634643153 0634646153 นะคะ ไม่มีแอดมินนะจ๊ะ คนที่ตอบจะเป็นพัดเองนะคะ บริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านนะคะ และมีไฟแนนซ์เซ็นที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าอยู่บ้านซื้อออนไลน์ปลอดภัย 100% นะคะ เพราะผู้จัดการขายเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากจะมาเจอพัดตัวจริง ๆนะคะ พัดอยู่ที่มิตซูพระนครสาขางามวงวานนะคะ โทรนัดหมายกันก่อนนะคะ ที่จะเข้าไปดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อพัดได้จะเป็นเพจนะคะ ชื่อว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งเข้าไปชมรถแต่งนะคะ หลาย ๆ รุ่นนะคะ แล้วก็แคมเปญต่างๆ ภาพบรรยากาศการส่งมอบนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พัดด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ กดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบรถคันนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง คลิปหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหนนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด อย่าลืมนะจ๊ะจำนวนจำกัดรีบทักเลยค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ